รถไฟขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจน เยอรมนีทดลองสำเร็จแล้วนะ เยอรมนีประสบความสำเร็จในการดำเนินการทดลองใช้รถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจนแบบไร้มลพิษเป็นแห่งแรกของโลกในเดือนมีนาคม รถไฟที่เรียกว่า Coradia ilint ถูกสร้างโดยบริษัท Alstom ของฝรั่งเศส มันสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง สามร้อย ราย เซลล์เชื้อเพลิงที่อยู่ด้านบนของขบวนรถไฟจะรวมไฮโดรเจนและออกซิเจนเข้าด้วยกันเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะถูกถ่ายโอนไปยังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนภายในรถไฟ รถไฟจะปล่อยไอน้ำและก็น้ำซึ่งเป็นผลจากกระบวนการดังกล่าว รถรุ่นนี้ยังจะเงียบกว่ารถไฟดีเซลถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐห้ารัฐในเยอรมนีจะซื้อรถไฟไฮโดรเจนรวม หกสิบ ขบวน ส่วนประเทศอื่นๆ รวมทั้งเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และสหราชอาณาจักรได้แสดงความสนใจในรถไฟชนิดใหม่นี้แล้ว